อยู่ไหนเฮ้ย สัตว์แม่งไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งไปแล้ววิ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 วเฮ้ย เหี้ย เฮ้ยพี่เป็นฆาตกรได้ยังไงอะครับ เฮ้ย พี่เป็นฆาตกรได้ไงพี่ไม่อยากจะเป็นพี่อยากเป็นคนบริสุทธิ์เข้าใจปะเหรอ แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์แล้วกูบอกแล้วกูแบบไม่มีประสบการณ์แบบมาเล่นฮีแต่พอยูเลย คือไม่ค่อยได้เล่นอะไรเงี้ย ไม่ได้เล่นเลยก็ว่าได้ไอ้เหี้ย มันอยู่กันไหนวะเฮ้ยพี่ไม่อยากจะรู้เลยพี่ไม่ได้เป็นฆาตกรนะน้องบอกไว้ก่อนเลย พวกเธออยู่ไหนกันนะฮะ แค่เดินกูก็แดกนะ แอบฆ่าแม่งเลยสัตว์ฆ่าแม่งเลย คิดใครเห็นกูปะ เฮ้ยเฮ้ย หลบนี้ได้ปะวะ เฮ้ย ถ้ากูหลบนี้ไปเลยปะวะมันเห็นกูปะเนี่ย อะไรเฮ้ยไม่ใช่กูนะ อะไรเฮ้ยมึงอย่ามาโหวตกูกูไม่รู้เรื่องกูไม่ได้เป็น บอกแล้วกูไม่ได้เป็น อย่ามาโหวตกูมั่วเหรอ อะไรมึง เหี้ย เนื้อ เป็นตอบกูจะร้อง มึงอย่ามาโทษกูไอ้สัตว์ฮัลโหล แม่งรอนานไอ้เหี้ย กูโหวตแล้วนะกูโหวตแล้วไอ้สัตว์ พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงชอบประชุมไม่โคตรนานไอ้สัตว์ เลิกสิไม่เลิกกูดีแล้วไอ้เหี้ย ใครเป็นวะ ว้ายไอ้สัตว์มึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นไหนควายโง่ มึงโง่จริงเลย กูเป็นฆาตกรนะคะ ถ้าพี่ชนะนะ บอกเลย ก็พี่ชนะ ทำไมอ่ะ อ๋อต่อ เฮียมันไม่รู้ใช่ไหมว่ากูเป็นไอ้เฮีย กูต้องทำตัวแบบปกติอะไรอย่างงี้เฮียไม่ต้องเฮ้ยกูฆ่าสักตัวหนึ่งเหอะไอ้สัตว์ เหลี่ยมแม่งเลยเฮีย กูมีปืนไหม หันนะ กูไม่รู้ว่ากูเดินไปทางไหนไอ้สัตว์ เพราะว่าด่านนี้กูไม่เคยเล่นเลย พวกมึงไปไหนกันหมดวะไอ้เหี้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ พวกมันอยู่ไหนวะ อ๋อ เหี้ยถ้ากูแอบตรงนี้เป็นไงบ้างวะ ถ้ากูแอบตรงนี้เป็นไรบ้าง ฮะมีใครนะมั้งนี่หลบแม่งเลยป๊บนี่ ไอ้เหี้ยเจอกูปะ เจอกูปะ ไอ้เหี้ยเจอกูปะ สัตว์ อะไรเฮ้ยกูก็กลับมาที่เดิมด้วย เหี้ยปะเนี่ย พุ่งไปไหนกันหมด เฮ้ย บุรเกมนี้กูคงเล่นไม่จบแล้วมั้งไอ้สัส มึงไปไหนกันมึงไปไหน พวกมึงไปไหนกัน เฮ้ย มึงต้องเล่นกับกูไอ้สัส มึงเล่นกับถ้ามึงรู้กูเป็นฆาตกรนะ เฮ้ย เฮ้ยแม่งเหลี่ยมหน่อยสัส เฮ้ยมึงอย่าตามกูนะใครเห็นวะ เหี้ยเหี้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่นี่มันอยู่นี่วะ เหี้ยแม่งกัดเลยเฮ้ยมันไปไหนวะ แม่งกูฆ่าแม่งเลยนะไอ้ถ้ากูเมื่อกี้กูฆ่าเลยนะแบบ
แต่เออ กูจะไม่
ไปไหนวะเหี้ย ไอ้ดำมึงไปไหนวะเฮ้ยกูไม่ฆ่ามึงหรอก มึงอยู่ไหนวะ เฮ้ย สัตว์ บอกเลยเกมนี้ยาวไอ้เหี้ย ไปไหนกันหมดพวกมึง ไอ้เหี้ยแม่งด่านเนี่ยโคตรยาก ใหญ่ด้วยสัตว์ ต้องให้กูเผยโฉมก่อนใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย แม่งป๊อปนี่ไอ้เหี้ยไงล่ะมึง เฮ้ยตัวเฮ้ย เหี้ยมันอยู่ตรงนี้วะเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ฆ่าเลยแบบแม่งโง่ไอ้เหี้ย รู้แมวกูอยู่เนี่ย แม่ง มึงลองนี้นานใช่ไหม อ่ะได้เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเฮ้ยไปไหนอะ เอ้ยสาม เฮ้ยกูบอกเลยกูไม่ฆ่าปองตรง มึงรู้ว่าใครฆ่าเปล่า ไม่ใช่กูน่ะ ไอ้เหี้ยอะไรนานอีกแล้วเฮ้ย มึงทำเหี้ยอะไรกันแม่งทะเลาะถกเถียง ทะเลาะเถียงเหี้ยอะไรกัน อะไรวะ ไง พวกมึงมันโง่ไอ้ ตุ๊ด มันโง่ กูเป็น มันควายไง มึงไม่รู้ไง กูเนียนขนาดนี้แบบ ไปเรียนใหม่นะก็จบคลิปนี้แล้วกันเนาะ คลิปนี้ก็สำหรับกูนะ มันยาวมากแล้ว กูฆ่าได้แค่ตัวเดียวเนี่ยแหละสัตว์